สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคม ปี 2022 เราจะมาใคร่ครวญบทภาวนาเทศกาลเตรียมรับเสด็จและคริสต์มาสของคริสตจักรที่ 1 เชียงใหม่ด้วยกัน ในหัวข้อขอบพระคุณ พี่น้องสามารถอ่านพระคัมภีร์จากพระธรรมสดุดีบทที่ 75 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10ผมเชื่อว่าผู้อ่านทุกท่านเคยมีประสบการณ์การขอบพระคุณพระเจ้าในเรื่องต่างๆที่ผ่านเข้ามา หรือที่กำลังจะผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ว่าเรื่องนั้นจะใหญ่หรือจะเล็กก็ตาม เช่น ผมเคยขอบคุณพระเจ้าในเรื่องการสอบตัวจบของวิทยาลัยที่เรียนอยู่ในอดีต และผมเคยขอบคุณพระเจ้าสำหรับดอกไม้ของต้นกระบองเพชรที่บานในตอนเช้า เป็นต้น เราสามารถที่จะขอบคุณพระเจ้าได้ทุกๆเรื่อง ในสดุดีบทที่ 75 อาสาฟผู้ประพันธ์ได้เริ่มต้นบทเพลงด้วยการขอบพระคุณพระเจ้า หลังจากนั้นได้เล่าถึงพระราชกิจอันอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ ซึ่งหนึ่งในบรรดาพระราชกิจของพระองค์ที่สำคัญนั้นก็คือการพิพากษา การพิพากษาจะมาถึงเราทุกคนในวันหนึ่งที่พระเจ้าทรงได้กำหนดไว้แต่ไม่มีใครรู้ ซึ่งจะไม่มีใครรอดพ้นจากการถูกพิพากษาลงโทษไปได้ ผมเชื่อแน่ว่าคงไม่มีใครที่จะชอบถูกลงโทษ แล้วเราจะยังอยากขอบพระคุณพระเจ้าอยู่หรือ พระองค์ทรงประทานพระบุตรให้ดังที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสว่า พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลก ไม่ใช่เพื่อพิพากษาโลก แต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้น จากพระดำรัสนี้ผมคิดว่าคงจะเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักของทุกท่านที่อยากจะขอบพระคุณพระเจ้า เราสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้ด้วยวิธีต่างๆ เช่น การอธิษฐาน การแบ่งปันคำพยานชีวิต การดำเนินชีวิตที่เชื่อฟัง การสามัคคีธรรม การถวาย หรือการเป็นอาสาสมัครรับใช้ในคริสตจักร และอื่นๆ มีคำอุปมาของพระเยซูเรื่องหนึ่งที่ผมชอบ คือ คำอุปมาเรื่องเงินตะลัน ในตอนท้ายของเรื่อง เมื่อเจ้านายกลับมา คนรับใช้ทั้ง3คนจะต้องรายงานการใช้เงินตะลันที่เจ้านายได้มอบให้ คำอุปมานี้เป็นการเปรียบเทียบเงินตะลัน คือความสามารถที่พระเจ้าประทานให้แก่เราแต่ละคนแตกต่างกันไป เพื่อที่จะช่วยเหลือและเสริมสร้างซึ่งกันและกัน และเพื่อพระเยซูคริสต์จะได้มีคริสตจักรที่มีสง่าราศี ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์ ขอยกย่องพระนามอันสูงส่งของพระองค์ ขอโมทนาขอบพระคุณพระองค์ในความรักอันมั่นคงของพระองค์ ที่พระองค์ทรงมีต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอโมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับองค์พระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ที่ได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้ ทรงรับเอาความบาปผิดของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทรงรับเอาความทุกข์ของข้าพระองค์ทั้งหลาย และทรงรับเอาความตายของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ในพระองค์ และในขณะเดียวกัน ขอโมทนาขอบพระคุณพระองค์ สำหรับพระสัญญาอันมั่นคงของพระองค์ พระองค์ทรง ประทานชีวิตใหม่ และพระองค์ทรงชุบข้าพระองค์ทั้งหลายให้เป็นขึ้นมาจากความตาย ได้รับชีวิตใหม่และชีวิตนิรันดร์ จากพระองค์ ขอโมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่พระองค์ได้ประทานให้อยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นองค์แห่งพระผู้ช่วยเป็นพลัง อันเข้มแข็งในจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์ข้าพระองค์จึงขอทูลอธิษฐาน สรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน